สวัสดีครับ พบกับป๋าจอนบอลเต็งวิเคราะห์บอลเด็ดประจำวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับวันนี้ครับแมนซิตี้ครับเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลครับจะเป็นยังไงครับไปรับชมกันเลย เรามาดูกันที่แฮนดิแคปเปิดของทั้งคู่กันก่อนเลยนะครับ และนี่ครับ แฮนดิแคปเปิดครับ ต่อรองจะอยู่ที่ครึ่งลูกครับ โอ้โห เลททีมเหย้าหรือ เจ้าบ้านครับ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ครับ และเลททีมเยือนครับ เฉลี่ยครับยังอยู่ ศูนย์จุดเก้า เหมือนกันครับ โอ้โห จะเป็นยังไงครับ เรามาดู แฮนดิแคปไหลกันต่อครับ นี่ครับ ยังอยู่ที่เดิมครับ ยังอยู่ต่อรองยังอยู่ที่ครึ่งลูกครับ และเลททีมเหย้าหรือเจ้าบ้านครับ ไหลขึ้นไหลลงเล็กน้อยครับ โอ้แต่เฉลี่ยแล้วครับ ก็ยังอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า เหมือนเดิมครับ นี่ครับ นี่ครับ โดยเฉลี่ยครับ นี่ครับ โอ้โห เลททีมเยือนครับ นี่ครับ ไหลขึ้นไหลลงเพียงเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังเฉลี่ยอยู่ที่สา ขออภัยครับ ศูนย์จุดเก้า ครับ ศูนย์จุดเก้า นะครับ โอ้โห ออกมาเป็นแบบนี้ครับ ต้องไปวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นกันต่อครับ ไปกันเลย เรามาดูกันที่ สถิติการเล่นครับ สิบ นัดล่าสุดของทั้งคู่ครับ ที่เคยพบกันนะครับ โอ้โห และล่าสุดครับ ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ลิเวอร์พูลครับ บุกไปเอาชนะแมนซิตี้ครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ และโดยรวมครับ แมนซิตี้ครับ สิบ นัดนี้ครับ ชนะไปเพียงแค่สองนัดครับ เสมอสามครับ แพ้ถึงห้านัดครับ โอ้โห จะเป็นยังไงครับ เราไปดูฟอร์มการเล่นของแมนซิตี้กันต่อครับ นี่ครับ และนี่คือฟอร์มการเล่น สิบ นัดล่าสุดของแมนซิตี้ครับ โอ้โห แดงทั้งกระดานเลยนะครับ และล่าสุดครับนี่ครับ เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ โอ้โห สี่ประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โห เก่ง มากๆเลยนะครับ แมนซิตี้ครับ และโดยรวม สิบ นัดนี้ครับ แมนซิตี้ครับ เอาชนะไปได้ถึง แปด นัดครับ เสมอ หนึ่งครับ แพ้แค่หนึ่งครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยครับ เราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของแมนซีครับ โอ้โห นี่ครับ สะกดคำว่าแพ้เป็นไหมครับ โอ้โห แมนซิตี้ครับ เขามาแรงจริงๆ นี่ครับ และโดยรวมครับ ชนะไปถึง เก้า นัดครับ เสมอศูนย์แพ้แค่หนึ่งครับ สุดยอดจริงๆครับ เราไปดูทางลิเวอร์พูลกันต่อครับ และนี่ครับ สถิติ สิบ นัดล่าสุดของลิเวอร์พูลครับ ล่าสุดครับ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเรือเรอัลมาดริดครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ และโดยรวม สิบ นัดนี้ครับ เอาชนะไปได้ถึง สี่ นัดครับ เสมอศูนย์แพ้อีก หก ครับ โอ้โห อย่างนี้ จะไหวกับแมนซีไหมครับ เราไปดู หน้างานกันต่อดีกว่าครับ และนี่คือแฮนดิแคปโดยรวมหน้างานครับ ต่อรองครับ จะอยู่ที่ครึ่งลูกครับ และมีครึ่งควบลูกครับ โอ้โห และหากครับใครสนใจครับทีเด็ดแบบฟรีๆนะครับ แอท เจ เจ เจ็ดแปด ครับ แอดเข้ามาขอทีเด็ดได้เลยครับ แอท เจ เจ เจ็ดแปด ครับ แอดเข้ามาได้เลยครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับ เราไปดูกันต่อครับ ที่แมนซิตี้ครับ เรทจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด เป็นน้ำดำครับ และทางลิเวอร์พูลครับ เรทจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ เป็น น้ำดำเช่นกันครับ โอ้โห แต่ในทาง เรทลูกควบลูกครึ่งครับ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม เป็นน้ำแดงครับ แต่ในทางครับลิเวอร์พูลครับ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ เป็นน้ำแดง น้ำดำครับ ขออภัยครับ เป็นน้ำดำนะครับ โอ้โห แต่โดย โดยฟอร์มการเล่นของแมนซิตี้ครับ เข้ามาเหนือจริงๆครับ นี่ครับ เฮียขอฟันธงครับ ไปที่แมนซิตี้ครับ เลือกเชียร์แมนซิได้เลยครับ นี่ครับ โอ้โห และหากใครชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ หรือคอมเมนต์พูดคุย หรืออยากให้ ผมวิเคราะห์คู่ไหนครับ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ผมจะมาคอมเมนต์ ผมจะมาวิเคราะห์ให้ทุกคู่เลยครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ